อุ้ยพี่น้องสาวอุดรได้ปลา ว้ายตกอุ้ยอุ้ยพี่น้องอุ้ยอุ้ยพี่น้อง พี่น้องค่ะสาวอุดรได้ปลาค่ะสาวอุดรโดดคุบปลาค่ะพี่น้อง อุ้ยเจ็บเข้าปากสาวอุดรพี่น้อง โอ้ย สาวอุดรได้ตัวนึงเหรอพี่น้อง
ยังเราจังสิไปบ่ปลูกเสียกไว้เนาะเพื่อสินอนอีแม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้เฮาสิมา เล่นน้ำกันนะคะพี่น้อง
ไปจักที่มันเลย
แต่ว่าสาวอุดรบ่ได้เล่นน้ำหรอกค่ะสาวอุดรเสียน
เราจะว่าได้แล้วของทันบาท
ตกเบ็ดค่ะพี่น้อง สิมาเบิ่งว่าเฮาสิซิดเบ็ดได้บ่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
มาเอา
เดี๋ยวเฮาสิมาซิดเบ็ดกันนะคะพี่น้อง มาเบิ่งเหยื่อของสาวอุดรค่ะว่าสาวอุดรใส่เหยื่อหยังนะคะสาวอุดรสิได้ปลาบ่มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง สาวอุดรใส่อันนี่นะคะพี่น้อง ขนมปังผสมกับไข่เหลืองนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุดรเสียมาตกปลามาเบิ่งว่าสาวอุดรสิได้ปลาบ่ค่ะ ว่าปลาสวีเดนสิกินแบบนี้บ่ค่ะมาเบิ่งนะคะ อันนี้เบ็ดของสาวอุดรนี่สาวอุดรก็เฮ็ดเองนะคะพี่น้อง สาวอุดรบ่มักใส่เบ็ดอันเบ็ดป้อมเบ็ดโยนนะคะพี่น้อง สาวอุดรคิดว่าอยากซิด เบ็ดคือบ้านเฮานะคะพี่น้องนี่ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง อุ้ยคือคำใหญ่แท้พี่น้องเอาคำใหญ่วะคะคำขนาดนี้ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะคะว่าสาวอุดรสิได้วะค่ะพี่น้อง หวำ มาเบิ่งนะคะพี่น้อง เห็นปะคะนี่ปุ่มป้อมของสาวอุดรค่ะ
แม่สาวอุดรพุ่นละไป
เบิ่งนะคะว่าสาวอุดรสิหมานปะค่ะ เห็นปะ
เบ็ดที่ตมมันลุย
สาวอุดรไปลักเกิบเพิ่นมาใส่ร่องเถ่าเพิ่นมาใส่ก่อนค่ะ บ่มีหยังมาตอดเลยค่ะพี่น้อง
ตอดดีดีบ้างนะ มันประเดี๋ยวละ
เห็นปะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุดรสิ ยับมาพี่อีกนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ
ติดมึงบานนี้
เอามาพี่แน่โอ้ยบังแน่ค่ะสาวอุดรคือบ่ได้ค่ะบังแน่ค่ะ
นี่
นี่ค่ะเห็นปะค่ะ
นี่ล่ะมันแห้ง
นี่ค่ะพี่น้อง
แดดแสบ
3 นาทีมันได้3 นาทีมันได้มันเป็นหยังป่า
เว้ยเอาถุงมาหน่อยวะถุงเนี้ยโยพี่น้องพี่น้องน้องสาวดอนขอถุงเนี้ยเลยค่ะ
เอา
นี่มันดูดีมัน
สาวอุดรสิไปแย่งหม่องเพิ่นค่ะ หม่องของสาวอุดร ปลาบ่เข้าค่ะ <laughs> สงสัยเบ็ดอันนี้หยังก็ปลาบ่มักคันเบ็ดสาวอุดรค่ะพี่น้องค่ะ
นี่เด้ที่เอาอยู่เนี่ย ตกซอยกัน
แต่สาวอุดรมาฮู้จักว่า ลมคือแม่นอีหยังตอดป่อมของสาวอุดรค่ะ คือมันสูงโพดบ่นี่ มันสูงโพดบ่นี่ค่ะ กันหาใหม่บ่ มาเล่นกันแบบม่วนๆ นะคะพี่น้อง ค่ะ สาวอุดรบ่ทันได้ได้ปลาจักโตอยู่พี่น้อง บ้านเมียงเพิ่นได้ปลาถืดๆ แล้ว สงสัยป่อมสาว เบ็ดสาวอุดรบ่เลิศค่ะ
ได้ตัวใดได้เป็น 14 ตัว
เรือเพิ่นก็มานะคะ เสียงเรือเพิ่นค่ะ สาวอุดรบ่หมานค่ะพี่น้อง ตกมาตั้งนานแล้วสาวอุดรก็บ่ได้พอโตค่ะ สาวอุดรว่าต้องแม่นปลาบ่ชอบขนมปังค่ะ เอ้า จั่งใดล่ะพี่น้อง เบ็ดสาวอุดรของค่ะ เอา สาวอุดรงงค่ะ อุ๊ย พี่น้อง สาวอุดรได้ปลา ว้าย ตก อุ๊ย อุ๊ย พี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย พี่น้อง อุ๊ย พี่น้องค่ะ สาวอุดรได้ปลาค่ะ สาวอุดรโดดคุบปลาค่ะพี่น้อง อุ๊ย เจ็บเข้าปากสาวอุดรพี่น้อง โอ้ย สาวอุดรได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง เฮ้ย ส่งสิดีเด้อ สาวอุดรได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หมานแล้วพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะ นะคะพี่น้องค่ะ <laughs> หบปะเนี่ย พี่น้องตอดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยว โอ้ย ปลาเก็บว่าเข้าปากสาวอุดรมั่งหันพี่น้อง สาวอุดรละอยากหัว
เบ็ดใหญ่สะบ่เบ็ดตกตัวแม่ ป๊าด ปลาซิวหมกนี่นะแม่
เอาสะดุ้งมายกเนาะ
ปลาซิวหมกนี่นะสู
ปลามันต่อลูกคอ
ปลาซิวน่ะ คันสมมุติว่าได้เอาไปหมกคือสิแซ่บเนาะ
ได้ปลาอีตูนะ ไปซื้อปลาอีตูจักร้อยหนึ่งมาใส่ เอ้า รอดไปหัวไปเลยพ่อแม่ไปเลย
สาวอุดรมุดมัดแล้วพี่น้อง ฟองมีแท่งอยู่ในกลางน้ำพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มากินได้
เบิ่งค่ะว่าพี่น้องว่าสาวอุดรสิได้บ่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ <laughs> นี่อะไรคะ ตอดอยู่ดิ พี่น้อง
โอ้ย อะไรอีกแล้ว
พี่น้อง เอ้า แบตเตอรี่สาวอุดรสิหมดนะคะ
จักบาทกันเด้อ เอาเบ็ดหยังมา
พี่น้อง สาวอุดรได้อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผลงานมื้อนี้ของสาวอุดรนะคะ เอาไปนึ่งค่ะพี่น้อง ได้จักโตนี่ พอนึ่งอิ่มแล้วค่ะ สาวอุดรเอามาให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดติดตาม ซับสไครบ์ให้สาวอุดรแหน่เด้อค่ะ เพื่อสาวอุดรสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ